ไปครับพี่ๆตอนนี้ผมกับบาลูก็เริ่มเดิน ไปที่จุดที่เด็กๆอยู่แล้วนะ หลานๆผม ที่กำลังสนุกสนานเจียวจ้าวกันอยู่ ไปดูว่าถ้าเจอบาลูจะเป็นยังไงกันบ้างนะทุกคนนะ หลานๆอยู่สงสารนะครับผม เด็กก็ยังไม่ออกไปนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะ
เฮ้ยเล็กเล็กเล็กอย่าให้หลาน เฮ้ยทุกคนทุกคน
ใครใครใคร
หลานผมกลัวพี่บาลูบาลูไม่ได้บาลู บาลูก็กลัวเด็กกลัว
ตกใจกลัวเหรอ
ร้องไห้เลย
ทุกคนน้องล่างกลัว
ดีๆนะดีๆ ตกใจเหรอกลัวเหรอ
นี่ก็คือการแกล้งล่าผมนะเอาบาลูมาแล้วก็มามามาตกใจล่าตกใจเออกลัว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 
ก็คือตั้งใจอยากให้มาเจอแบบเซอร์ไพรส์ไง กลัวทั้งคู่เลยเหรอ
เออกลัวกลัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวัสดีครับผมก็กราบสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยอยู่กับผมแฝดใหญ่ แฝดเล็กก็มา อยู่ในไร่กับพวก หลานๆนะ พอดีมีพวกหลานๆผมขึ้นมาเที่ยวหาเพิ่งจะมาถึงช่วงบ่ายนี้ไอ้ช่วงสิบเอ็ดโมง วันนี้ ผม ไปรับตัว คนป่าบาลูมากับผมพี่ ซึ่งผมก็แบบพิเศษมากๆผมมาถึงไร่ปุ๊บผมได้ยินเสียงหลานๆละผมเลยเข้าไปถามเด็กว่า หลานๆมาเหรอเที่ยวหาเราใช่ไหม เด็กว่าใช่ ผมเลยเหมาะเจาะเลย ผมไปเยี่ยมหาบาลูที่ถ้ำแล้วก็ตั้งใจพาบาลูมาเที่ยวที่ที่ไร่ผมชวนลาซูมาแต่ลาซูอยู่กับเพื่อนที่ถ้ำก็เลยไม่มานะ ก็เลยชวนบาลูมาคนเดียว บาลูคนป่าก็อยากจะมาพอดีก็เลยมาผม และตอนนี้บาลูก็นั่งข้างหน้าผมตรงนี้บาลูเป็นไงบ้างทุกคนนี่มาดูมันนั่งข้างผมละ ก็อย่างที่บอกฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีบาลูได้เจอ หลานผมเด็กๆที่มาเที่ยวหาผมแล้วก็
จะเจอละวันที่จะเจอจะเจอ
<laughs> เด็กๆหลานๆผมเนี่ยไม่เคยเจอบาลูแบบตัวจริงมาก่อนเจอแต่ในคลิปนะทุกคนนะ ก็ไม่รู้จะเป็นไงแล้วก็ ผมอะ ตอนนี้ผมเข้าไปถามเด็กว่า หลานๆมาใช่ไหมอะผมให้บาลูเราที่นี่ก่อนเพราะผมเกรงว่าบาลูจะตื่นแล้วจะตกใจหรือเปล่าหรือว่าหลานผมจะเป็นไงถ้าเจอบาลู ผมก็เลยมาบอกบาลูก่อนว่าบาลูจะเข้าไหม เข้าเจอหลานๆผมนะพวก หลานผมเล็กๆเด็กๆอะที่เป็น ญาติๆครอบครัวกันอะ บาลูเข้าใจใช่ปะ
เข้าใจครับ
เดี๋ยวบาลูไปเจอบาลูก็ไม่ต้องกลัวนะเขาก็ เคยเจอบาลูในคลิปแต่ไม่เคยเจอตัวจริง คนถือว่าวันนี้ผมเป็นโอกาสที่ดีนะ ไม่รู้จะเป็นไงแต่ฝาก พี เอฟ ซี นะครับผมถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบกดไลค์กดแชร์ทีเพราะว่าบาลูไม่ได้มาผมบ่อยๆนะนานๆจะมาที่ไร่ทีกดไลค์กดแชร์ทีเป็นกำลังใจช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยแล้วก็ทั้งบ้านฟ้า อ่าแล้วก็ ตอกแตกกันทุกคนตอกตอกกันทุกคน พี่แฝด วี สอง ก็ฝากไว้ตามที ไปทุกคน เดี๋ยวพาบาลูไปที่ เฮ้ยบาลูแป๊บนึงนะ เหมือนหลานนั่งตรงสระน้ำมันหรือเปล่าเป็นเป็นสระบ่อปลาไอ้พี่ เดี๋ยวผมผมต้องบอกให้เล็ก เอาหลานลงจากสระดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตกใจขึ้นมาจะตกตกบ่อน้ำเอาอันตราย ตอนนี้เขาไม่เจอพวกเรานะเราอยู่ตรงในไร่ทุกคน แล้วก็ตอนนี้ ตอนนี้ในไร่ผมใช่ปะ ในไร่ผมอ่ะ มีการขุดมันมันก็ขุดไปหมดเรียบร้อยละ ใช่ไหม พอดีบาลูมาเช้าไปหน่อยถ้าบาลูมาเร็วกว่านี้นะได้มาช่วยขุดมันแน่ๆทุกคนใช่ปะ ก็ไม่เป็นไร <laughs> ถือว่าเราก็ได้ อ่าพาบาลูมาเที่ยวนานๆทีก็ไม่ต้องให้บาลูเหนื่อยก็ได้นะทุกคนนะให้บาลูมาเที่ยวแบบสบาย
อยากทำอยากทำ
ๆอยากทำโอ้บาลู ปีหน้าไว้ปีหน้าทำนะ
ครับ
เดี๋ยวปีหน้าพาบาลูมาทำมันเดี๋ยวทุกคนนะทุกคนนะจะได้หาอะไรใหม่ๆพี่พี เอฟ ซี ได้เห็นด้วยแล้วก็เปิดประสบการณ์ให้บาลูได้ทำอะไรใหม่ๆบ้างทุกคนไป เดี๋ยวเริ่มเดินเรื่อยๆไปที่ ไร่ ที่เด็กๆอยู่กันดีกว่าทุกคน ไปครับพี่ๆตอนนี้ผมกับบาลูก็เริ่มเดิน ไปที่จุดที่เด็กๆอยู่แล้วนะ หลานๆผม ที่กำลังสนุกสนานเจียวจ้าวกันอยู่ เดี๋ยวไปดูว่าถ้าเจอบาลูจะเป็นยังไงกันบ้างนะทุกคนนะ ถ้าบ้านมีเสื้อแจ๋พี่ซีเดี๋ยวมีชอบใส่นะ บาลูก็ตื่นเต้นนะทุกคนบอกเลย ดูกลัวเปล่า ไม่กลัว เจอปะเจอปะ อะไรมันอยู่ตรงสระนะครับผม เล็กยังไม่ออกไปนะ เฮ้ย เฮ้ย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 อย่าให้ละ เฮ้ยทุกคนทุกคน
ใครใครใคร
เราผมกลัวพี่บาลูบาลูไม่ได้บาลู บาลูก็กลัวเด็กกลัว
ตกใจกลัวเหรอ
ร้องไห้เลย
ทุกคนน้องหลานกลัว
ดีๆนะดีๆ ตกใจเหรอกลัวเหรอ
นี่คือการแกล้งหลานผมนะเอาบาลูมาแล้วก็มามามาตกใจหลานตกใจ
ก็คือตั้งใจอยากให้มาเจอแบบเซอร์ไพรส์ไง
เออกลัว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 
กลัวทั้งคู่เลยเหรอ
เออกลัวกลัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนทุกคนทุกคนครับไม่ดีอย่างงี้ไม่เอา
น่าน่ากลัวนะน่ากลัว พี่น้องหลานผมตกใจนะตกใจนะพี่
ตกใจดิเมื่อกี้เห็นเลยว่าเออน้องดีตกใจเลยดี ไม่ไม่ไม่โอ้ทุกคนไม่คิดว่าหลานตกใจขนาดนี้ทุกคน
ตกใจบาลูตกใจบาลู
มา บาลูนู่น
ไปไหนวะแอบอยู่เหรอ
เออด้านล่างกำแพงนู่นบาลู
เด็กน้องกลัวบาลูก็เลยวิ่งเลยทุกคน เดี๋ยวอย่างนี้
กลัวดีกลัวเหรอ เออไม่เออน้องหลานผมไม่เอาเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องกลัว
เราดูแอบดูหลังข้างข้างบ้านเจอทุกคน
แกจะทำพาไปดูกินก่อนจ้ะ ดูพาพาไปดูกินก่อน
โอเคดีดีไม่ต้องครับดีดีไม่เป็นไร
ไปอยู่พี่เดียวปะ
พี่เขาไม่มาคุณน้าคุณน้าคุณลุงไปด้วยคุณลุงไปด้วยละ
กลัวน้องกลัวใหญ่เลยพวกนะ
ก็เคยดูในคลิปต้องดีๆจำไม่ได้หรอเนี่ยพี่น้านี่ที่อยู่ในคลิปอะไม่จำไม่ได้หรอ
มาเด็กเหรอ จำไม่ได้
บาลู บาลูไม่เป็นไรน้องเอ่อหลานผมตกใจใช่ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเข้าบ้านมาดูเข้าบ้านก่อนเข้าไปนั่งบนบ้านก่อนครับเข้าหลังบ้านแล้วครับอ่า มันล็อกเหรอได้ล็อกป่ะ ล็อกอยู่เหรอผมเปิดนะแป๊บนึงนะรอรองั้นก่อนนะ ผมเปิดประตูให้นะ นั่งอีล็อกกันนะครับ พี่ครับ ตอนนี้ผมก็กำลังไปเปิดประตูให้ บาลูนะเพราะว่าประตูมันล็อกอยู่พี่ บาลู บาลู อยู่ปะเนี่ย
อย่าอย่า
บาลู เฮ้ยเดี๋ยวผมเปิดให้ผมเปิดให้ มา เออนั่งก่อน นั่งนั่งนั่งเก้าอี้ก่อนเดี๋ยวผมเดี๋ยวจะเอาข้าวกินนะยังไม่ได้กินข้าวใช่ป่ะ นั่งก่อนนั่งก่อน เราผมตกใจไม่ได้ไม่รู้ได้เราผมแค่
เรื่องไม่ก็อะไรอะไรกลัวเด็กกลัว
ไม่เป็นไร อ๋อ
เด็กกลัวบาลู
เออเข้าใจเข้าใจไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะผมทำข้าวกินนะครับเดี๋ยวให้กินน้ำก่อน โอ้ยเด็กๆตกใจ ก็มีความตื่นตื่นตื่นเต้นที่เจอบาลูแล้วก็ตกใจด้วย แต่บาลูนั่งพักนี้ก่อนเดี๋ยวผมก็จะเตรียมน้ำมาให้บาลูดื่มก่อนนะทุกคนนะก็ถือว่าเป็นแขกคนหนึ่งที่เรา อ่าพามาบ้านแล้วต้องดูแลให้เขาดีๆ เอาละน้ำกินน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเรากำลังหากับข้าวอยู่ แม่มาดู เรารู้ตึกตกใจวันที่เด็กตกใจวิ่งหนีอ่ะ
ใจใจ
แกะอ่ะแกะส้มมากิน แกะส้ม มาแกะให้ไป เสียดายลาซูไม่ได้มาด้วยถ้าลาซูมาดีมากพี่ เอฟ ซี คือเมื่อกี้ผมเห็นภาพหลานตกใจคือแบบผมก็ตกใจว่าโอ้ยหลานกลัวขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าบาลูเองก็ หุ่นคนป่าทุกคนนะแล้วก็การแต่งตัวต่างๆนะอันนี้ผมไม่ได้ว่าบาลูว่าดูไม่ดีนะคือหลานผมไม่เคยเจอไงทุกคนด้วยความที่เด็กไม่เคยเจอปุ๊บมันก็ตกใจพี่ ทำให้แบบ เกิดแบบบาลูเลยต้องวิ่งหนีออกมาก่อนเพราะว่ากลัวกลัวว่าหลานผมอาจจะตกใจมากกว่านี้เดี๋ยวกลางคืนจะ ฝันร้ายหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็เป็นความคิดความเชื่อนะทุกคนนะ รู้ไหมคนละครึ่ง
ของข้าของข้า
กินส้มกินส้ม
ของข้า
อร่อยไหม
อืมหวานหวานหวาน
อืมหวานเคยกินป่ะ ไม่เคยนะผมเคยไปกินแต่ว่านานมากแล้วนะ จำไม่ได้ดิ
แต่ไม่ได้ละนานละ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราเอาเตรียมของให้อยู่นะ หลานผมก็ตกใจมากๆก็เจอทีนะ ถึงกับร้องไห้ออกมาเลยนะหลานผมอ่ะ อืมอร่อยไหมอร่อยไหม ยังเหรอ
กินฮะอีละ
กินแล้วเหรอ เฮ้ยบาลูมีขนุนด้วยนะขนุน นี่บาลูขนุนแบบว่าไร้เม็ด คนนี้ขนุนแบบนี้เขาเรียกว่าขนุนเละ ที่มันไม่มีเม็ดนะทุกคนนะบ้านผมเป็นขนุนเละภาษากะเหรี่ยงก็ว่า เนยพลีนะทุกคน อืมลองกินดู
อืม
ลองกินดู
อืม
อืม อืมอืม นี่ทุกคน ขนุนขนุนเละมันก็ดีอย่างนะทุกคนนะ มันอร่อยกินง่ายแล้วก็ข้อดีคือพวกยางไม่ค่อยมีทุกคน ยางของมันอะจะน้อยมากๆแทบไม่ติดมือเลยพี่ซีเห็นปะ เนี่ย ยางมันแทบไม่มีที่ไม่แทบไม่ติดมือเลย ตอนนี้พวกพ่อแม่ผมก็นั่งข้างนอกนะนั่งตรงจุดที่นั่งพักกัน พวกท่านเดียวก็เฉยๆอะเพราะว่าเจอบาลูค่อนข้างจะบ่อยอยู่เจอจนชินแล้วทุกคนนะ แต่ร้านผมไม่ชินเพราะว่าไม่ค่อยเจอไม่เคยเจอด้วยซ้ำแล้วก็เจอแต่ในโซเชียลทุกคนผมให้ดูแต่ใน YouTube อะ อร่อยไหมบาลู เดี๋ยวเล็กมาก่อนนะมากินข้าวก่อนนะ อืม ได้ เฮ้ย อะไรกับข้าวอะไรยัง
มาแล้วมาแล้ว
อืม
นี่นี่นี่
ให้ไปดูแล้วมีขนุนรอเนี่ย
นี่
อืม
นี่ทุกคน
มะพร้าวเหรอ
มะพร้าวแล้วก็มะปราง
อืมจากไร่เหรอ
ใช่จากร้านเรานี่มะปราง
จัดเลยจัดให้ปลาลูกินเลย
มะปรางมะปราง
อืม
ลองให้กินดูว่าเปรี้ยวหรือเปล่า
เมื่อกี้หลับหลับไปยังมันหายร้องยัง
หายแล้ว
อืมกินดูกินดู
มันกลัวมันกลัวมันกลัวหลานกลัวนะพี่ เดี๋ยวพาพาไปดูกินนะพี่ จากสวนเลยเพิ่งสอยเมื่อกี้เลย
ให้มันลูกินใช่ปะ
เออ
ช่วยช่วย
หวานปะ ลองกินนี่หวานปะ
กินยังไง
นี่ กัดเข้าไปเลยกินในเปลือกเลยเดี๋ยวผมล้างก่อนล้างก่อนเลยล้างก่อนล้างก่อนพร้อมออกมาจากสวนเมื่อกี้นะ
อะไรวะ
มาปังกันล้างก่อนนี่
โอเคโอ้ก็เพิ่มนะ
ฮัลโหล อ่ะ ขนมขนม เฮ้ยมาปางมาปางลองกินดูหวานปะ
เนี่ย
อืม อืม เปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวมาก
มาปังเปรี้ยว
โอ้ย
มาละวันเดือกินแล้วนะ
เอาวางมาไหม
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวมากมาดูทุกคนเปรี้ยวมากเฮ้ยมีหลอดปะ
เนื้อ เนื้ออ่อนไว้หาเราก่อน
ไม่มีหลอดแล้วดูดูเลย
เดี๋ยว
กินยากอะ
พี่กินครับ
อ่า
ดูครับไล่ผม เนื้อกำลังอ่อน
ผมเย็นมาก
เปรี้ยวเปรี้ยว
พี่ดิ เนื้อกำลังอ่อนเลย
ก็ได้ให้กินกับป้าแล้วให้ดูกินคนเดียวแล้ว เสียไม่ชอบเลย เดี๋ยวแต่แก้วดิเออ เฮ้ยมันไม่ได้ทรสกินนี้ได้ทรสกว่า ให้มาดูกินเลย
เปรี้ยว
มาปังโคตรเปรี้ยวเลยมาที่ไหนมาวะ
มาดู
เปรี้ยว
จากไล่เลยไม่รู้จะเปรี้ยว
โคตรเปรี้ยวเลย มาดูมาดูนี่ร้องอ้อเลยอะ
ดูครับมาปางมามาดูมาปางเปรี้ยวมากพี่ ดูมาปางเปรี้ยวมากนี่
ไอ้ให้มาดูกูด้วยกูก็กินตัวตัวเม็ด
อืม
มาปางอะไรเปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมาก
แต่ว่าสวยนะลูกใหญ่นะ
สวยลูกเนียนมากแต่ว่าเป็นมะปรางเปรี้ยว
อีแป้เป็นเรียกว่าอะไรด้วยนะ
มะยงชิด
มะยงชิดหรือเปล่าที่มันเปรี้ยวๆด้วยนะผสมพันธุ์กันหรือเปล่าวะ
เอารู้เลยไหม
เป็นไงมาดูอร่อยไหมมาดู
ฮะ
กิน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 ดูกิน
อีละ
ทุกคน ตอนที่ฉากที่หลานผมร้องไห้ผมก็อุ๊ยแอบตกใจว่ารูจะรู้สึกผิดหรือเปล่าบารูบอกว่ารูว่ารีบวิ่งออกมาเพราะกลัวน้อง
อืมแกตกใจเหมือนกันนะ
กลัวหลานผมจะตกใจมากกว่านี้
ใช่มาดู
กินไหมกินไหม
ให้ผมกินเหรอ
เออกินได้ละนี่ อีละอีละกินเยอะละ
ถือว่าเราเป็น เอ่อ เพื่อนร่วมโลกเราเป็นพี่น้องนะผมไม่รังเกียจบารูทุกคนบอกเลย
อร่อยอร่อย
ดูกลางฟันแล้วพี่พี่มาดูกลางฟันมันเราแล้ว
อืม
หวานอร่อยอร่อย
อร่อยจริงบารู
นี่กินอีละเต็มท้องละเต็มท้องละ
อืม เนื้อบางทีนะ
อืม
เนื้อทั้งวันเย็นได้เลยอ่ะ
อ่ะอ่ะเหลือฮะเหลือไม่เอาละ
โอ้ไม่ไหวแล้วเปรี้ยว อันนี้เปรี้ยวเกิน ขนมอร่อยไหมมาดูขนมนะ
อร่อย
หวานนะ ไม่มียางติดมือเลยอะ
ใช่ หวานหวาน
ทุกคนครับ จริงๆอยากให้บาลูออกไปข้างนอกต่อแต่ว่าพวกหลานอยู่เงี้ยกลัวหลาน
หลาน
ลง
จะร้องไห้กัน
กลัวตกใจกันหมดเลยพี่
ไม่ไป ลงไม่ไปมากลัวเด็ก
เอออยู่นี่อยู่นี่ก่อนนะไม่เป็นไรครับบาลู
กลัวเด็กเด็กจะ
เพราะว่าก่อนที่ผมจะเข้ามาในบ้านผมก็พาพาดูเดิน ชมสวนก่อนหนึ่งรอบแล้วแล้วก็เรามาเปิดคลิปกันเพราะว่าเจอหลานๆมาพอดีทุกคนเราก็เลยเออ ยังไงเมื่อหลานก็มาให้เจอบาลูสักหน่อยหนึ่งดีแต่ไม่คิดว่าการที่เจอกันได้เป็นอย่างนี้
ตกใจใหญ่พี่
อืม
หลานกลัวนะ
เดี๋ยวพาเนื้อให้กินนะบาลู บาลูเดี๋ยวเรานั่งพักก่อนนะแล้วค่อยไปส่งบาลูนะ
ได้ได้ได้
นั่งพักเดี๋ยวจริงๆอยากเขาเอาไปเข้าไปหาพ่อแม่แต่ว่าพ่อแม่ก็เมื่อกี้เจอบาลูแบบแล้วก็เขาเฉยๆเพราะว่าเจอเคยเจอบาลูมาก่อนละ เขาก็คิดว่าเป็นบาลูก็เป็นคนเหมือนเราทุกคนแค่อยู่ในป่าเฉยแล้วก็อยู่ในถ้ำเฉยๆแค่นั้นแหละทุกอย่างก็เหมือนเราหมดทุกคน เราไม่ได้แยกชนชั้นแยก วรรณะอะไรกันนักหนานะ
ผ้าเหนือใช่ไหมเฮ้ย
มาดูดู
ทุกคนให้พี่พี่ดูก่อน ให้พี่พี่ดูก่อนว่ามันสวยแค่ไหนนะ
ให้พี่ เอฟ ซี ดูเนื้อมะพร้าวจากไร่เรามะพร้าวน้ำหอมทุกคนนี่นี่นี่เดี๋ยวช้อนตักให้ดูว่ามันนุ่มแล้วก็เนื้อมันกำลังดีเลยทุกคนดูดิ
ออร์แกนิกไม่มียาไม่แต่ยา
แทบไม่ต้องออกแรงคว้านเลยนะเนี่ยดูดิ เนี่ยเดี๋ยวไปดูกินเนื้อดีกว่า
ไม่รู้พี่จะให้พ่อกับแม่ผมนะการดูแลสวนนะ
นี่ นี่นะ ออร์แกนิกไม่มีสารเคมีตกค้างอะไรทั้งสิ้นนะ
สิ่งนี้ดูพาย เอาลูก เนื้อออกกำลังดีนะทั้งวันเย็นมากพี่
กินเนื้อไปดูนะ
อืม
อร่อยอร่อย
เหรอ
เรียกว่ามะพร้าวมาดู
ฮะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าโคโคนัท
นี่มารู้อาจจะรู้จักแต่ว่ามะพร้าวคนละแบบเราอาจจะอาจจะไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมมันเป็นพวกมะพร้าวอย่างอื่นอย่างเงี้ย
อืม
เออไม่รู้
ละละละวางวาง
หวานจ้อยหวานเจี๊ยบหรือว่าอะไรพูดที่หวานเจี๊ยบ พูดดิ
เอา
หวานเจี๊ยบ
เอาเยอะ
แล้วสับใหม่ให้บาลูแล้วหวานเจี๊ยบ กินเลยกินเลยผมอิ่มแล้ว
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแปลว่าหวานที่สุด
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
แล้วก็
กินก็กินทุกคนเนี่ยว่าบาลูก็แบ่งนะ อืม
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ แล้วก็เอามาให้บาลูล้างมือแก้ว บาลูเป็นไงบ้างบ้านผมโอเคไหม
สวย
ยังไม่เสร็จดีนะบาลู
สวยสวย
บ้านพ่อแม่ไม่บ้านผมบอก
เราชอบสีสวย
จริงๆบาลูก็มาเที่ยวกับผมได้นะถ้าวันไหนแบบอยากมาก็มาเลยผมอนุญาตอยู่แล้วพ่อแม่ผมไม่ว่าแล้วเลยนะ
ค่ะได้
บาลูอยากมาบาลูก็มาเลยไม่มีใครห้ามบาลูแล้วบาลูทุกคนบาลูรู้จักบาลูหมดเลย
ค่ะ ขอบคุณขอบคุณครับ
มา เดี๋ยวดูนั่งพัก
เฮ้ย
ผ่อนร้อนเดี๋ยว
อันนี้น่าเต้าหู้เต้าหู้อ่ะ
บาลูเคยกินปะ
เราไม่กินละเราอิ่มละ
ยังไม่เหรอ
เอา
ดูว่าจุกอะ
กินเยอะ เยอะ
ไม่เกลือดูได้อ้วนๆดูไม่เอาไม่อ้วนดีกว่าใช่ปะดู
ผลไม้ป่องเผื่อไปฝากฝากอาซูนะ
เออจะให้ของกินไปฝากกับซูด้วย
กินอะไรดีนะ ว้าว ปลาเต็มนิ้ว
มีอะไรให้บาลูกินบ้างไอ้ยอาซูกินบ้างฝากอาซูไป
เฮ้ย
ฝากบาลูไป
ให้อาซูนะ
ค่ะ
เป็นผลไม้เป็นส้มกับมะปรางพี่นะไม่หวานหรือเปล่า ให้ชิมนี่นะให้อาซูนะ
ใช่
ให้อาซูนะบาลู
ค่ะค่ะขอบคุณครับ
แล้วเป็นไงบ้างในที่ถ้ำสบายดีกันไหม
ได้
แล้วคนในถ้ำตอนนี้พวกคนเฒ่าคนแก่เป็นไงบ้างมียุงมียาอะไรกันไหม เดี๋ยวผมจะไปเอาเอายาต่างๆไปฝากคนป่านะพี่นะ เราก็วุ่นวายกับเรื่องของสิ่งต่างมากมายด้วย บาลูกลุ่มบาลูลูลาซูเนี่ยอยู่สุขสบายก็ดีแล้วฮะ
ลูกพ่อแม่ว่าไงวะ นี่มันน้ำผึ้งเลยมันรังผึ้งเขาเก็บไว้ทำไมวะ รังเป็นน้ำผึ้งเลยเนี่ย
รังผึ้งนู้นเขาป้อนเอาไว้กินวะ
เป็นเทียนทำเป็นนี้เหรอเทียนไฟเหรอไข่เทียน
ไม่รู้อ่ะมาดูชิชิมดูรังผึ้งรังผึ้ง
ดมดม
ใช่
ผึ้งใช่ปะ
ใช่ใช่
เอามาทำไมวะ
นี่ที่นี่นะนะมีจริงมีจริง
คุณครับ คุณครับ
ไม่มีกิน
ผมไม่รู้ว่า ผมพ่อแม่ผมเอามาทำไมนะรังผึ้งคั้นเอาน้ำแล้วก็บีบเอาก้อนมันเนี่ย ก้อนรังมันเนี่ยบีบไว้แข็งๆไม่รู้ว่าทำอะไรนะทำไว้กินหรือว่าเอาไว้ทำ
ทำไมวะไว้ทำไมวะไว้กินเหรอ ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกทีว่าเขาเก็บไว้ทำอะไรเพราะว่าพ่อแม่ผมก็
อืมหอมมาก
ยังไม่ตอบผมนะ
หวานมาก
น้ำผึ้งก็เป็นน้ำผึ้งแท้จากรังเนี่ยรังมัน ปั้นไว้ทำไมอะ
อืม
ไว้ทำเชื้อไฟเหรอ
หรือว่าเอาไว้ทำพวกยาหรือเปล่ามีส่วนนะ เอาไว้ทำยาหรือเปล่า
ทำนมดิ
เอาให้เราดูนะมาดูแล้วเอาได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวให้มาดูนะพักบ้านผมก็ส่งมาดูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะข้ามมากันไป
โอเคทุกคน ตอนนี้ก็พวกหลานๆผมพ่อแม่ผมก็ นอนพักกันอยู่ในพี่นี่
ป่าไหม มา ที่น้ำป่าไหม แต่ไม่กล้าไป
ฮะ
น้ำป่าไหมเอาดูมา
ไม่มาเหรอ
มามาเอาไม่เกี่ยว นี่เขาไม่แกล้งเขาไม่แกล้งเขารักเด็กเขารักเด็ก
หลานบอกว่ากลัวคนป่าจะแกล้งนะ มา
ไอ้ดีกลัวเล็กหลานกลัว เนี่ยหลานกลัวเล็กหลานไม่กล้ามา
อ่ะ มาเข้ามา
อ่ะอุ้มอุ้มอุ้ม กลัวมากเลยเหรอ
หลานผมกลัวคุณบาลูนะ
กลัวอะไรล่ะ
บาลู
รู้หลาน
เอามาคุยกับหลานผมหน่อย
อ่า
ฮะ
อ่าอ่า
มันก็อ๋อ
พี่
เด็กกลัวเด็กกลัว
กลัวนะกลัวนะ
อ่ะกลัวมันกลัว
ไม่อยากให้เด็กกลัว
มีขนมอยู่นี่ขนม
อยากให้เด็กกลัว
นี่ขนมหยิบขนมมีขนมหยิบหยิบดิหยิบดิแล้วก็ไป
หยิบไปให้เขาหยิบไปให้เขาไปให้เขา
หยิบไปให้พี่บาลูอ่ะ หนูให้ค่ะพูดดิ สวัสดีพี่บาลู
ขอบคุณค่ะ
พี่บาลูสวัสดีค่ะ
เออ
น้าเรียกว่าน้าบาลู น้าบาลู
ใจเดียวขนมบาลู
เออ
เออ
บอกน้องเงี้ยไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว
แล้วคนนี้ไม่กลัวมาถอย
อ่ะเอาไปขนม
อ่ะให้พี่บาลูหน่อย
ลุงลุงบาลูไป ไป
พี่บาลู
พี่บาลูครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืมวันนี้ไม่กลัวแล้วแต่คนนี้กลัวนะ
อ๋อ เริ่มเริ่มกลัวไหมกลัวพี่บาลูไหม อ่ากลัวอยู่กลัวอยู่พี่บาลูหนูชื่อยินดี
ช่วยกันดี
พี่บาลูค่ะ เขินเขินแต่แอบกลัวนิดนึงแต่หาพี่มาให้พี่เขาอุ้มได้ปะ กลัวกลัวกลัวหน้าแดงเลยกลัว เอาเลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวให้บาลูนั่งพักก่อนเดี๋ยวเอาผ่านน้องมา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บาลูโอเค
เนี่ยไปให้ลาซูนะบาลูไปให้ลาซูนะ
ค่ะ ค่ะพี่ ค่ะ อืมน่ารักไป
ไป